กราบสวัสดีครับ
มาเอามาเบิ่ง
ครับผมอันนี้ของผมนะครับเด้อ นี่ของผมครับ
มันก็เอายอดคลิปได้ครับผม
ครับผมเมื่อเช้านี่ ตอนคลิปบังไคครับของผมเอา กระสงนะครับเนาะครับผมสะดวกกระสงเพิ่นเอาขึ้นเมื่อเช้านี่โอ้
สโลตรงแล้วครับ ได้เกือบโลครับ
ใส่เกือบโลครับผมมาเจอของผมครับบาทมือนี่
มือมือเช้านี่ลั่นอยู่บ่ของเจ้า
เออเมื่อเช้านี่ครับผม
ของเจ้าลั่นบ่มือเช้า
โบราณ
โอ้บ่ลั่นเนาะ
อืม
หรือลั่นบ่มีตัวไอเอฟซีชมตอนเลย
อืม เอฟซีชมก่อนเลยครับ
มันเป็น
เพราะว่าของผมโบราณเมื่อเช้านี่ครับแต่ของผมนั่นเรียบร้อยครับสะดวกกระสงเลยครับนะ
อืม ครับผมแต่อังกอยขึ้นไปแล้ว
มาบาทนี่ของผมสวยจังหน่อยครับเป็นเวลา
ประมาณเที่ยงครับ
ประมาณสิบเอ็ดนาฬิกาครับที่เที่ยงนี่แหละครับผม
แม่ครับ
เออมือเดียวกันนะครับเด้อยอดคลิปเบื้องในเฮา
มือเดียวกันครับเอา
เอาเอฟซีเอาโซ่มึงดู
ให้ท่านผู้ชม
สิบสามเพิ่นว่า
อืม
ถ้าผมว่าสิบสามครับผมครับ
ประมาณบ่ายโมงครับผม
ครับ
เอาครับ
เห็นบ่ครับ
เห็นปะครับ
เอฟซีเห็นบ่
พี่เห็นปะ
อู้หูปลาช่อนไง หูปลาช่อนไงจนโคตรข้างล่างอยู่ หูมันจนโคตรเลยออกจากน้ำห่างๆจากน้องเลย มันแดกป่าน้อยผมเบิดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
เขาจะได้เอาเอามันใส่หนีเด้
เดี๋ยวของแท้เลย เอาเทศหันเลยเฮา
นี่
อู้เดี๋ยวชมเดี๋ยวชมเดี๋ยวชม เดี๋ยวชมเดี๋ยวชม นั่นแล้วนั่นแล้ว พุ่นครับของเพิ่นเอาเมื่อเช้านี่โอ้ล่าสิลือผมว่ามันสะดวใหญ่สะดวก สัตว์ใส่มันก็สงสะดวนะครับเด้ออืมจับจนโจรเลยครับผมบ่ย่านเพิ่นว่า รุ่นนี้บ่มีย่านเพิ่นว่า ผ่านกว่านี้ก็มาแล้ว โอ้โห ดีขนาดเนาะ ออกมาแล้วครับ
โอเคครับ
โอ้นี่ครับโอ้โหข้างข้างข้างไล่ครับผม เอฟซีว่าไล่หรือขาวข้างมาดิ โอ้โหแห้งขนาดโอ้โห
โอ้ยังแรงดีแรงดีโอ้
โอ้ โอ้ข้างไล่ครับผมนี่
ดีครับ
โอ้ข้างไล่ครับผมโอ้
นี่ครับตัวนี้ใส่
โอ้
เครื่องโล่ได้อยู่ครับ
นี่โอ้เครื่องโล่นะครับด้วยใช่นี่ครับ อ่าสองมือจับโตมันให้เพิ่นเบิ่งนะครับผมบานนี่ เอฟซีเบิ่งจังๆมึงรู้เพิ่นว่า เอฟซีมักจะได้ปลาช่อนนี่
หืม
อ่าทิมไปเลยครับตัวนี้ อ่าจิบๆครับเรื่องนี้
หืม
อืมกำหวบด่างมาเลยครับ นี่ตัวมันครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันบ่เห็นครับเดี๋ยวนี
อุ้ยนี่ครั่บ โอ้ นี่ครับความยาวเห็นง่ายๆเลยครับผมนี่เด้อ
ประมาณ
สุดยอดเลยครับผม
เครื่องสองหนึ่งสองหนึ่ง
เออโอ้
ประมาณสองหนึ่งนะครับเนาะ แต่สวยๆงามๆเลย
อืม ครับเดี๋ยวเคียงขึงแขนให้เบิ่งเลยครับ